เดี๋ยววันนี้เรามากันที่ SC Plaza สายใต้ใหม่อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ ปิ้นการมาแข่งเลยครับเนี่ย
มาเอามา test ครับ
ถ้าผลงานแย่ลงกว่านี้จะไม่ให้ถ่ายละ
โอเคนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeamDirected กับผมทีมมิลนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามากันที่ SC Plaza สายใต้ใหม่อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับปีแล้วเราก็มานะครับ แล้วก็มันบันเทิงใช้ได้ครับ ปีนี้เขาเลยเชิญมาอีกครับ แต่ว่าปีเนี้ยกิจกรรมจัดเต็มกว่าเดิมครับ เพราะว่าปีเนี้ยมีกิจกรรมยัน2 ทุ่ม 3 ทุ่มนั่นเองนะครับ ผมจะอยู่ถึงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นเองนะครับ เขายังจัดบูธยังไม่เสร็จเลยครับ เรารีบมาเกินไปนั่นเองครับ คิดถูกแล้วที่พกเสื้อหนาวมานะครับ แอร์เย็นมาก โคตรหนาวนะครับ หนาวครับพี่ไม้หนาว
โคตรหนาวเลย
โอ้โห วันนี้พี่ไม่แข่งเลยครับพี่ไม้
ยูเนียนอารีนา
สนุกไหมพี่
โคตรสนุก โดนสเปรย์ <laughs> โดนสเปรย์เชี่ยวอย่างเดียวสนุก
นี่ครับ NX Gallery สาขาสายใต้ใหม่นะครับ เพิ่มเติมมามีตู้กระชับปองนะครับ แล้วเครื่องเล่นเกมเท้าไฟนะครับ ว้าว รอบนี้มีรูปอาร์ตโปเกมอนนะครับสวยงามสุดๆเลย ก็ยังเป็น NX ที่โคตรกว้างเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ โอ้โห
ใช่
นี่
มัน
ปิ้นการ์ดมาแข่งเลยครับเนี่ย
มาเอามา test ครับ เพราะว่าของมันเพิ่งออกวันศุกร์เองไงพี่เดี๋ยวไม่ทันต้องเอามา test ก่อน
เอาสายใหม่มาเล่นเลยนะครับ 2.5D ลิลิสะนะครับ
ใช่พี่ 2.5D เลยลิลิสาพี่
เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณครับพี่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เราไปชมบูธ showcase กันก่อนดีกว่าครับ โดยในรอบนี้ครับมีบูธ showcase EV ด้วยครับ มีตั้งแต่ป้ายรางวัลยันบล็อกต่างๆนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับ มีบล็อกล่าสุดด้วยครับที่วางจำหน่ายแล้วที่ญี่ปุ่นนะครับมี EV หลายแบบมากครับ promo Scream ก็มาครับ Shiny EV ก็มา นอกเหนือจากนั้นนะครับยังมี EV ใส่ชุด Evolution ต่างๆ อีกนั่นเองนะครับที่เป็น promo จัดเต็มสุดๆไม่ใช่แค่นั้นครับ ยังมี promo ฝั่ง 25 ปีของฝั่งอิงครับ และรวมถึงการ์ดของลิซาดอนนะครับโปเกบอลนะครับ แล้วก็ปิกาชูแบบสแตนเลสทองคำวิบวิบวับวับดอนรุงนะครับ ทั้งแบบ VMAX และ GX สุดหายากครับ แล้วก็ไม่ใช่กันนะครับ มีปิกาชูแวนโกด้วยครับ นี่ตัดมาอีกรอบนึงก็มีปิกาชูแวนโกแล้วก็นาฬิกา limited ของโปเกมอนต่างๆนะครับและรวมถึงการโปเกมอน collab กับมาริโอและก็รวมถึงการ์ดเมจิกต่างๆนะครับและขนาดลิซาดอนทอมสันก็มา เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่แอมมีแบ็คโลตัสแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยอยากได้ ทุบตู้เลยไหมเนี่ย มีโซน gaming นะครับ เล่น Tekken กับ Street Fighter นะครับ จัดเบเบดนะครับ แล้วก็นี่ตรงมีบูธบอร์ดเกมอีกนะครับ จัดบูธอยู่ครับยังจัดไม่เสร็จนั่นเองครับ ผมว่าเรามาไวไปจริงๆแหละ นี่ก็แอบเริ่มหิวแล้วมาหาข้าวกินดีกว่านั่นเองนะครับ ข้าวมาแล้วนะครับ เกี๊ยวซ่าซารุเซ็ตนะครับน่ากินสุดๆเลย
เอา ไอ้เคนมาด้วยเหรอเนี่ย
ฮะมาใกล้บ้าน
มาแข่งอะไรครับเนี่ย
แข่งวันพีกับยูเอ ก็ยูเอมันเริ่มบ่าย 3อ่ะแข่งได้อะบ่าย 3:30อ่ะ
เย่
ผมมาตั้งแต่พี่ยังไม่จัดบูธอะ
เช้าเกินอันนี้เรียนเชิญครับมาดูได้เลยเพียบพร้อมด้วยการ์ดซิงเกิลและจุ่มสนุกสนุก
โอ้โห เกตมีจอทีวีแล้วเหรอเนี่ย
ถูกต้องไม่ต้องพูดแล้วไงไม่ต้องคอยพูดเอง
มันต้องพูดเอง
บางทีก็ไม่อยู่บูธให้ดูรูปเอา วันนี้ไม่ได้แข่งครับถ้าแข่งเดี๋ยวโดนแม่น้อยใจต้องอยู่เฝ้าต้องอยู่เฝ้า
แน่นอนครับว่าบูธร้านขายของต่างๆ ก็เริ่มจัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับของเยอะสุดๆเลยนะครับแน่นอนว่าผมเองก็ต้องไปต่อแถวครับไหนๆมางานนี้ก็ต้องทำกิจกรรมนี้ครับ
ครับ นี่ครับสแตมเรลลี่นะครับตามล่าต่อนะครับ มาครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผม
เจอกันอีกแล้วนะครับ ย้ายค่ายแล้วครับ
โดนเขาเรียกว่านักเตะเปลี่ยนซื้อตัวสโมสรฮะ เรียกว่าเปิดบูธเลยทีเดียว
แน่นอนครับ Cardgame แรกที่ผมไปเล่นนะครับก็คือมันตราวอริเออร์หรือมันตรา TCG นั่นแหละครับไหนๆเขา spon มาหลายคลิปนะครับอย่างน้อยก็ต้องเรียนรู้ mechanic การเล่นสักหน่อยนั่นเองครับก็สนุกมากๆเลยครับ
นี่
ขอเพิ่มอีกสักอันไม่ได้ครับ
ได้ครับผมอ่ะใจดีอย่าไปบอกใครนะ
ครับขออีกอันขออีกอัน
เออ เอาอีกอันเลยเหรอ่ะได้ใจดีครับ
ครับครับโอเคครับ
อย่าไปบอกใครนะ
ครับผม
อย่าไปบอกใครนะ แต่อยู่ในคลิปเลย
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากคร
ไปครับไป ครัับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
ผมอยากลองเล่นคุกกี้รันมากเลยครับสอนผมเล่นหน่อยได้ไหม
โอเคครับเชิญเลยครับได้ครับผม
แน่นอนครับว่าเกมตัวที่2ที่ผมลองเล่นนะครับก็คือ Cookie Run Bravers นั่นเองนะครับ Cardgame เนี้ยผมยอมรับว่าโดนป้ายยาจากเพื่อนๆในวงการการ์ดหลายคนมากครับก็เลยต้องลองศึกษาวิธีการเล่นสักหน่อยนั่นเองนะครับว่าจะสนุกอย่างที่เขาโม้หรือเปล่า ปรากฏว่าเกมก็เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนแถมสนุกมากๆเลยครับแถมจบไวอีกต่างหากครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับในยุคนี้นะครับ
เอาวันนี้ครับพี่ยูสุ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับหายไปครับ ผมไม่ได้เจอพี่นานมากเลยเนี่ย
นานขนาดไหนอะ
ปีหนึ่ง วันนี้พี่มาเป็น MC อีกไหมเนี่ยพี่
วันนี้ไม่ได้เป็นซิมเอ็ม วันนี้ไม่ได้เป็น MC วันนี้มาเป็น influ ทำคอนเทนต์ให้งาน มาเดินเอิดในงาน
ครับเจอกันนะพี่
เจอกัน บ๊ายบาย
เทอร์โบ on board ครับ
ไอ้คุณเซลฟี่กับผมยังอย่างนี้เซลฟี่แล้วโอเคปั๊มได้
ครับ เอา แล้วไม่เห็นหน้าเลยครับ
เอา
ครับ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 
hello อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นวิดีโอเดี๋ยวผมปั๊มเผื่อให้หลายๆอันเลย
ครับครับครับ โอ้ยปั๊มรัวๆเลยผมจะเอาไปแลกลิซาดอนนะ
แน่นอนครับว่าไหนๆก็ทำกิจกรรมอยู่แล้ว ก็อาศัยโอกาสนี้ช้อปปิ้งซะหน่อยนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่าผมเองก็บังเอิญเจอกับพี่แอมพอดีเลยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าพี่แอมคนจัดงานของเราก็แอบหนีมาช้อปปิ้งนะครับแน่ถ่ายรูปโชว์โพสด้วยมาสัมภาษณ์ซะหน่อย
พี่หนีมาอู้ช้อปปิ้งเลยครับเนี่ย
ฮัลโหล ใช่แล้วครับ
โห รู้สึกว่างานนี้นี่มีกิจกรรมเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเนี่ยกว้างกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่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 
เนี่ยหันไปด้านข้างก็มีเล่น
เดี๋ยว
Street Fighter เล่น Tekken
อันนี้เป็น
ด้านหลังก็มีเบเบดอีก
ใช่เต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ยังคนไม่เยอะนะตอนนี้รอบบ่ายนี้ของจริง
รอบบ่ายของจริงอีก
เออตอนนี้ก็ให้เดินเล่นดูก่อนได้นะครับฝั่งนู้นก็มี fighting game เบเบนะครับผมฝั่งนี้ก็เป็น vendor นะครับร้านค้าทั้งหลายแหล่ส่วนโซนแข่งขันเนี้ยเต็มเลยนี่ตรงนี้ main event เต็มทุกพื้นที่ ประมาณ 300กว่าคน
Main event ใช่เมื่อกี้ผมเดินไปคนเต็มเลยครับ
อ่า ใช่ใช่ครับผมโปเกมอนการ์ดครับกับตุ๊กตาสวมนิ้วนี่เราชอบสองตัวนี้เราชอบตัวนี้
นี่ครับ นี่
ไป
ครับ
นี่ผมหาใบนี้อยู่พอดีครับกี่บาทแล้วเนี่ย
500ครับ
500เฉพาะในงานเหรอพี่
ใช่ครับ
จริงๆ AR ส่วนใหญ่จะ50 บาทครับผมแต่ว่าถ้าใบไหนเล่นได้หรือแบบเป็นคนที่ชอบสะสมเนี่ยจะแพงขึ้นมาอีกหน่อยนึงขอบคุณมากครับเป็นคนไม่กี่คนที่ให้แบงค์พันผมส่วนใหญ่โอนหมดเลยครับผม transaction ผม 99% โอน
อ้าวพี่ทีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไป สวัสดีครับโอ้โหตัดผมจนผมจำไม่ได้เลยนะครับ ผมต้องเดินผ่าน3รอบนะครับ
ผ่าน3รอบมาแข่งเวทครับ
โอ้โหมาแข่งเวทครับ
เราร้านทิ้งการด้วย ไปแล้ว
ไปแล้วนะครับเจอกันครับจุด ชนะหรือแพ้เนี่ยครับแพ้ ไกลครับ เอาเงินมาครับเงินมาของไปครับเงินมาของไป นี่ครับผมหาให้สักยะมานานมากครับมารุเปโกะนะครับในที่สุดก็ได้มานะครับ โอเคไหมครับ
น้องน่ารักมากครับ
น่ารักมากชอบมาก ร่างเหลืองๆไม่ชอบ
ร่างเหลืองๆไม่ชอบชอบร่างดำ
หลังจากที่ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆครับเหมือนผมเพิ่งนึกได้ครับว่างานนี้ครับก็มีกิจกรรมแข่งการ์ดด้วยนั่นเองครับก็เลยถือโอกาสนี้ที่ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมซะหน่อยนั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าแข่งหลายการ์ดเลยครับทั้งโปเกมอนวันพีซ UA นะครับ งานจัดเต็มสุดๆเลยครับ
ไปกันบ้าง
น้องเคน
2-0
เขาได้เดียว 2-0 2-0
แน่นอนครับว่าผมเองก็ตามล่าทำกิจกรรม Stamp Rally ต่อไปนั่นเองครับจนตอนนี้ครับดูดิครับเกินครึ่งจากเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ครับแน่นอนครับบางบูธเองก็มีกิจกรรมให้เล่นมินิเกมด้วยครับผมเองก็ลองเล่นซะหน่อยนั่นเองนะครับ
เปิดคิวเต็มไปไม่มีใครกล้า
เป็น แมงมุมครับก็เกลือใช่ไหม
เกลือค่ะ
เอาคุณซากุยะครับสรุปผลแข่งเบเบดคุณเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับตกรอบ นี่
เขาให้เล่นสาย attack นะ attack ล้วนเราเล่น stamina มาตลอดมาลอง attack ก็ เออเลย
แตกเลย
แตกเลย
คุณกายคุณจะเอาชาเขียวหรือน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่า
200 บาทแล้วก็ได้1ซองด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะเลือกได้เลย
อันไหนคืออันใหม่
อันเนี้ยใหม่สุด ซันเตล่าสายฟ้าฟาดเนี่ยผมเชื่อใจดวงคนตกรอบแบบคุณ ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับครับเดี๋ยวเราจะมาแกะซองที่ได้มาจากร้านวากากันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับอันแรกเป็นโคนนะครับไม่เกี่ยวนะครับ ใบที่1นะครับ ใบที่2ใบที่3ใบที่4แล้วใบที่5ครับน่าจะเกลือเกลือ เกลือแล้วอ่ะโอ้ ดวงผมหายไปไหนหมดละ ปั๊มหน่อยครับคุณเทอร์โบ
ปั๊มไปแล้วนี่หว่าเมื่อเช้า
ปั๊มไปแล้ว
ปั๊มไปแล้ว
ขอเป็นเกียรติให้คุณเทอร์โบสวมให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ได้เลยครับมาเลยฮะ
บริการใส่อีก50 บาท
โอ้ย
เดี๋ยวใส่ลำบากเลย
<laughs> อีกไม่กี่แต้มเท่านั้นครับผมก็จะแลกแต้มได้ครบตามเป้าหมายที่ผมวางไว้แล้วนั่นเองครับผมเองก็ลองไปเล่นกิจกรรมต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกมนะครับหรือมินิเกมต่างๆที่ตามร้านการ์ดจัดบูธกิจกรรมไว้นั่นเองครับจนในที่สุดครับเราก็เก็บแต้มจนครบแล้วนั่นเองครับ
ได้ละ
เฮ้ย
45 แต้มพี่
เฮ้ย playmat มาเนี่ย playmat มาเนี่ย
playmat มีอะไรอะไรเด็ดๆเหรอ
นี่เราแนะนำอันนี้เนี่ยเพราะว่านี่เป็นรัตนดินนะครับผมรัตนดินเป็นศิลปินคนไทยที่วาด Magic The Gathering ด้วย แล้วก็วาดอีกหลายๆอย่างด้วย เดี๋ยวเราพาไปดู
ขอบคุณครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ
ไปเดี๋ยวพาไปดู
การ Magic จริงเหรอ
จริง ไอ้ใบที่โชว์อยู่นี่อย่างโหดบอกเลย จริงๆแล้วเขาวาดหลายอย่างนะครับ แล้วก็ปกติแล้วจะออกแต่งานต่างประเทศอย่างเช่นแบบ Comic Con ฝั่งนิวยอร์กฝั่งอะไรเนี้ยเป็นทัวร์ต่างประเทศเลยเป็นศิลปินที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในต่างประเทศนะครับข้างล่างตรงกลางนี่ Treasure Token ของลิเลน่านะครับผม
เฮ้ย อันนี้ของจริงเลยไหมพี่
ใช่ใบนี้ 6 หลักนะบอกเลย
6 หลักเลยเหรอ
ใช่ ใบนี้6หลักขายไปแล้วรู้จักใช่ไหม
ใช่ Black Lotus อยากได้เหมือนกันตอนแรกนึกว่าของพี่แอมตอนแรกนึกว่าของพี่แอม
ของพี่เคของพี่เค
ก็บอก
นี่13 ล้านใช่ใบเดียวกัน
ใบเดียวกันด้วย
ใช่แต่ว่าหมายถึงว่าใบนั้นเขาเกรดไปแล้วไงใบนี้เป็น non grade แต่ว่าเป็นใบแบบนั้นแหละครับใบที่เขาจบมาที่10 ล้าน
ระหว่างรอดูซาคุยะคุงนะครับแพ้เบเบดอย่างหยำฉานะครับผมเองก็ไปดูบูธเล่นเกม fighting นั่นเองนะครับแน่นอนว่ามีหลายเกมมากครับไม่ว่าจะเป็น Street Fighter Tekken นะครับและรวมถึงกับแม้กระทั่ง Mario Kart ด้วยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าแชมป์เราก็ดูดีใจมากแล้วกับรางวัลที่ได้ไปนั่นเองนะครับ
เรางานเรามันไม่ได้ซีเรียสนะคุณผู้ชมนะเรามอบกันแบบ gimmick gimmick ดีกว่านะทางการอ๋อมีป้ายลืมป้ายโถ เราคือแชมป์ ถ่ายรูปมันต้องมีป้าย
นี่ครับนั่งพักนะครับหลังจากเล่นกิจกรรมแรลลี่แลกแต้มเรียบร้อยครับ
ปวดหัว ตัวไหนที่บอกไม่ work นะ White Tiger อยู่ไหนนะ
Tiger ไหนวะโยนทิ้งไปไหนนะ
White Tiger
เจอแล้วเนี่ยครับ White Tiger แล้วกากมาก
แต่ง combo มั่วมันก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
เฮ้ย รสชาติเหมือนขาไก่อะ
ไม่เหมือน
มันไม่เหมือนนะพี่
ไม่เหมือนคนละแบบ แต่เราเป็นกล้วยไงมันไม่ใช่แป้งไงซื้อตอนนี้ถ้าแก้วได้1 ติด ลุ้นชิงเครื่องนี้จะจับตอน1 ทุ่มวันนี้ครับ
ลุงหน้าตาคุ้นๆแน่
ครับผม
1 2 3คุณรู้จักเขาเหรอคุณกาย
รู้จักครับดีเจที่ผ่านทางมาครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับ บะหมี่หมูนะครับ ส่วนของคุณสักยาครับสั่งเป็นเส้นใหญ่นะครับเพียวๆเลยครับ
เพียวอร่อยครับอร่อย
นี่ครับมนุษย์ที่เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ
แน่นอนครับว่าเราเองก็ต้องรีบกินนะครับ แล้วก็ไปถ่ายงานแข่งการงานสุดท้ายอย่าง Cookie Run Bravers นั่นเองนะครับ แต่ทุกคนนี่เล่นกันตึงสุดๆเลยครับ
สวัสดีครับพี่ร้านกัปตันการ์ด
สวัสดีครับ เสียงไม่ค่อยดีนะ โดนอีเวนต์2-3 วันเต็มๆ
เสียงแหบเลย
ใช่
นี่วันนี้มารับ job ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่แข่งกันอยู่โซนนู้นเลย
อุ้ยนี่ครับเห็นไหมครับพิกวินอยู่นี่ครับพิกวิน
ใช่ใช่
เฮ้ยแล้วนี่
อุ้ยคุกกี้
หยิบได้ไหมครับเนี่ย
ต้องแข่ง
อ๋อต้องแข่งนะ
เป็นของรางวัลสำหรับคนแข่ง
แล้วอันนี้ครับ
สำหรับแชมป์ครับ
เราแชมป์ที่หนึ่งที่สองแบ่งกันนะครับ
ไม่ชิ้นเดียวเลยครับ
เมื่อกี้ยังแซวพิกวินอยู่เลยแบบนี่พิกวินยังแข่งอยู่เลยเปิดแป๊บเดียวพิกวินเดินกลับมาแล้ว
2-0 2-0
2-0ด้วย วันนี้แต่งเป็นธีมแก๊งล็อกเก็ต
แก๊งล็อกเก็ต มาขโมยคุกกี้
โอ้โหครับไม่ธรรมดาเลยครับ
ดีที่ได้ถ่ายตอน 2-0 นะถ้าผลงานแย่ลงกว่านี้จะไม่ให้ถ่ายละ
จะแบบก่อยๆเลย
ถ้าหลังจากนี้เป็น 2-3 จะไม่ให้ถ่ายละ
โอเคครับ
สวัสดีครับครับผมครับผม
หนีกลับบ้านแล้วครับ
ตอนนี้งานเลิกแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับผมที่มาติดตามงานในวันนี้นะฮะ
อันนี้ยังไม่2 ทุ่มเลยพี่
2 ทุ่มแล้วเราทำโซนอเมริกา
แน่นอนครับว่าคลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นั่นเองครับพักก่อนแล้วกันสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย